สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมี พระเหรียญมาแนะนำครับ เหรียญที่เห็นอยู่นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ แต่เหรียญนี้ ออกที่นนทบุรีนะครับ เป็นรุ่นสร้างอุโบสถวัดพลับพลานนทบุรี พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ เหรียญสภาพยังน่ารักอยู่นะครับ มีผ่านการใช้มาบ้าง เนื้อทองแดงรมดำนะครับ ดูง่าย รุ่นนี้บางเหรียญก็มีโค้ด บางเหรียญก็ไม่มีโค้ดนะครับ แต่ถ้าเกิดพวกเนื้อนวะ เนื้อเงินมีโค้ดแน่นอน แล้วก็รัน หมายเลขด้านหลังนะครับ ท่านใดสนใจก็เดี๋ยวแอดไลน์ดูตามคำอธิบายนะครับ หรือเดี๋ยวท้ายคลิปเราก็จะมี ช่องทางการติดต่อให้ดูขอรูปชัดๆ ขอเอกสารเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจได้ครับ ทางร้านเราก็รับเช่าพระ กระเพาะปลาเก่าของเก่าเหล้าเก่านะครับเนี่ยฮะติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับ หลายช่องทางเพื่อท่านจะได้ มั่นใจว่าว่าว่า ทางเจ้าของร้านทางร้านเนี่ยมีตัวตนจริงๆ ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องระวังกันเยอะๆ เพราะมิจฉาชีพเยอะมาก เงินแท้พระแท้โอนเงินแล้วต้องได้ของนะครับ ยังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ขอบคุณมากครับ